ไป
สวัสดีครับ โอ้โห อยู่กับนักมวยดังครับตอนนี้ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับ
ครับ
หลังจากเมื่อคืนเอาชนะน็อกแพรวพราวโมเดลเจ็ดแปดเก้ามา
อ่า
เล่าเหตุการณ์ช่วงชกกับแพรวพราวให้ฟังหน่อย
เป็นไงบ้างน้องโดนก่อนด้วย
เป็นไง เออ เป็นไงบ้าง
เจ็บไหม
มึนครับเมา
เมาเหรอ
คือโดนโดนอะไรของแพรวพราวบ้าง
โดนศอกครับ
คืออาวุธหนักไหมแพรวพราวอาวุธหนักไหม
ก็หนักอยู่ครับ
คือดูอาการของเราก็ทำท่าจะแย่เหมือนกัน
เออ
แย่
ตอนนั้นรู้สึกยังไง ตอนนั้น
รู้สึกเมาเมามึนๆครับ
เหรอ
อ๋อมึนๆคือคือไม่รู้สึกตัวแล้ว
เออ
คือโดนโดนแล้วมันชาไหมชาแล้วเหรอ
ก็มึนไปแต่รู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างครับ
เหรอแล้วทำไมตัดสินใจบวกศอกอ่ะ
เออเออ
ต้องมันต้องบวกครับเพราะเราหยุดไปแล้ว
ลูกแบบนี้ที่เราซ้อมมาป่ะ
ซ้อม
ซ้อมมาก็คือมันเป็นเอาไว้แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า
อืม ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมอ่ะถ้ามีโอกาสเนี่ยสมมติแพรวพราวเขาหายเจ็บแล้ว
ก็ ครับ
มีโอกาสได้เจอกันอีกรอบเอาไหม
เอา
เราขอล้างตา
ครับ
เออ
เราก็โอเค แล้วแต่ผู้ใหญ่จะจัดเลยใช่ไหมแต่เราโอเคอยู่แล้ว
ครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ยหลายคนถามว่ามีโอกาสไหมจะไปชิงแชมป์ร้อยสิบสองปอนด์เส้นใดสักเส้นหนึ่งหรือว่าช่องเจ็ดสีก็ได้ อยากอยากชิงไหม
อยากชิงครับ
อยากชิง
คือเล็งเล็งไว้ กับใครตอนนี้ร้อยสิบสองช่องเจ็ด
หน้ากับ นมเปรี้ยวมั้งครับ
มันเปรี้ยวใช่ไหมเอาเราเราเคยเจอกันไหม
อ่า
ผมเคยแพ้มาสองครั้งครับ
สองครั้งเลยเหรอ
เพราะแพ้นมเปรี้ยวสองครั้งเลย
แพ้สองครั้ง
เออ
เจอเจอสองรอบแพ้สองรอบ
ใช่ครับ
เออนะ
แต่ต่อยต่อยที่ลุมพินีสองครั้งเลยครับ
ครับ
เออเขาไปแพ้นมเปรี้ยวยังไงอ่ะ
แพ้ชิงแชมป์ครั้งหนึ่งครับ
อ๋อชิงแชมป์ลุมพินี
ครับ
อ๋อเคยชิงแล้วก็ไม่ได้
เออ
ไม่ได้
เออแต่ว่าตอนนี้แข็งแกร่งขึ้นเยอะ
อ่า
ครับ
ครับ
แล้วโดนเย็บไปกี่เข็มมาน้อง
สิบสองเข็มครับ
สองเกม
สองเข็ม
อืมพูดถึงอัดฉีดเมื่อวานหน่อยนอกจากรางวัลชนะน็อกเนี่ยได้หนึ่งแสนใช่ไหมแล้วมีเพิ่มเติมอีกไหม
ครับ มี อัดฉีดทองหนึ่งบาทครับ
อ่าแล้วมีอีกไหม
แล้วก็จากสจอีกสองหมื่นบาทแล้วก็ บนล็อกอีกหมื่นหนึ่งครับ
ก็ร่วมสองแสนได้อยู่นะ
แล้วพี่โบ๊ทให้อีกแสนหนึ่งเหรอ
ครับ
รางวัลชนะน็อกอ่ะแสนหนึ่ง
ใช่ไหมโอ้โหก็รับเละเลย
อืม ใช่ไหม เออช่วงหลังเราฟอร์มดีมากมันมันมีมีวิธีอะไรที่ทำให้เราฟอร์มดีมันเพราะอะไร
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ฮะ
เข้า
มัน
ตั้งใจมากขึ้นหรือยังไง
ครับตั้งใจ
อืมคือสจเขาอัดฉีด
ครับอัดฉีดดีทุกไฟครับ
เยอะทุกไฟต์ก็เลยทำให้เราตั้งใจตั้งใจ
แล้วก็ การบำรุงดูแลเป็นไงสจเล็ก
ดีครับ
อ๋อลูกพี่ดูแลหมด
กิน ครับกินแบนแทนน้ำเลยก็ได้ครับ
อืม โอ้โหอินแบนแทน้น้ำก็ได้
อ๋อโอ ก็ไม่ไม่มีหมดแรงแน่นอนอะ
เออเนื้อนมไผ่เต็มที่ซ้อมดีซ้อมเยี่ยม
ครับอ่ะอยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างครับพี่ทอง
ใช่ไหม
ก็อยากจะฝาก ติดตามให้ติดตามผลงานผมไปเรื่อยๆครับ ผมสู้เต็มที่ครับ
ครับ อ่าแล้วก็เผื่อแพรวพราวพี่แพรวพราวเขาดูอยู่ตอนนี้เขารักษาอาการบาดเจ็บอยู่บอกอะไรพี่เขาบ้าง
ขอขอให้พี่แพรเปาหายเร็วๆนะครับสู้ๆครับ
เรารู้ไหมว่าเขากรามหักเลยอ่ะ
รู้ครับเห็นข่าว
นะ ดูไหนแต่ศอกไหนเรายกให้ดูหน่อยศอกนี้ใช่ไหม
ศอกขวาครับ
ศอกขวาครับทีเด็ดเลย
นี่ศอกเงินแสน
ศอกเงินแสน
ครับมาให้กำลังใจนะครับทับทิมทองครับขอให้ได้แชมป์ไวๆครับน้อง
เอาโอเคขอบคุณมากครับ